สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามโรงเรียนราชวินิตมัธยม ดิฉันนางสาวณัฐพัชร์ กุลศรีชนารัตน์เลขที่ ยี่สิบสอง และนางสาวสุจิตาแก้วกล้าเลขที่ ยี่สิบสี่ พวกเราจะมารายงานความก้าวหน้าของโครงงานสื่อการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษา เกี่ยวกับหน้าที่พลเมือง เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ดโรงเรียนราชวินิตมัธยม โดยมีครูที่ปรึกษาโครงงานคือ ครูพิษินี ณชาพันธรักษ์ โดยกลุ่มของเรามีขั้นตอนการดำเนินงานทั้งหมด สิบห้า ขั้นตอนค่ะ หนึ่ง ศึกษาค้นคว้ารวบรวมและสรุปจัดทำหัวข้อโครงงาน สอง ขอความอนุเคราะห์ครูที่ปรึกษาโครงงาน สาม ทำโครงร่างโครงงาน สี่ ศึกษาข้อมูลเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ห้า จัดทำสื่อการเรียนการสอนและทำแบบทดสอบก่อนหลังรับชมสื่อการเรียนการสอน และทำแบบประเมินความพึงพอใจของครูที่ปรึกษาโครงงาน หก นำสื่อการเรียนการสอนให้ครูที่ปรึกษาโครงงานตรวจสอบเนื้อหาของสื่อการเรียนการสอน เจ็ด นำสื่อการเรียนการสอนไปปรับปรุงแก้ไข แปด ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ดทำแบบทดสอบก่อนชมสื่อการเรียนการสอน เก้า เปิดสื่อการเรียนการสอนให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ดรับชมสื่อการเรียนการสอน สิบ ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ดทำแบบทดสอบหลังชมสื่อการเรียนการสอน สิบเอ็ด ตรวจสอบแบบทดสอบก่อนหลังการชมสื่อการเรียนการสอน สิบสอง ให้ครูที่ปรึกษาโครงงานทำแบบประเมินความพึงพอใจ สิบสาม สรุปผลแบบทดสอบของและสรุปผลประเมินแบบประเมิน สิบสี่ รวบรวมหลักฐานทั้งหมดในการทำงาน สิบห้า รวบรวมงานส่งครูโอฬารคำจีน
ขั้นตอนการดำเนินงานที่ได้ปฏิบัติไปแล้วมี หนึ่ง ศึกษาค้นคว้ารวบรวมและสรุปจัดทำหัวข้อรายงาน สอง ขอความอนุเคราะห์ครูที่ปรึกษาโครงงาน สาม ทำโครงร่างโครงงาน สี่ ศึกษาข้อมูลเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ห้า จัดทำสื่อการเรียนการสอนและทำแบบทดสอบก่อนหลัง รับชมสื่อการเรียนการสอน และทำแบบประเมินความพึงพอใจของครูที่ปรึกษาโครงงาน หก นำสื่อการเรียนการสอนให้ครูที่ปรึกษาโครงงานตรวจสอบเนื้อหาของสื่อการเรียนการสอน เจ็ด นำสื่อการเรียนการสอนไปปรับปรุงแก้ไข